สวัสดีค่ะ เจอกันที่เดิมนะ เต็นท์กำนันเก่งคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ วันนี้พามาชมรถตู้ปี 2013 นะ TOYOTA COMMUTER คันนี้เกียร์ธรรมดาเครื่องยนต์ดีเซล 2,500 ซีซีนะคะ เหมือนเดิม ภายในตกแต่งให้ใหม่ ส่วนภายนอกการันตีโครงสร้างให้นะคะ เดี๋ยวไปดูงานภายในกันนะว่าจะสวยถูกใจไหม คันนี้เป็นงาน V1 นะคะ หรืองาน V เต็มเนาะ ชุดหลังคา VIP เป็นการตกแต่งใหม่ทั้งคัน โทนสีลงตัวทั้งคัน เข้ากันได้ทั้งคัน เพราะว่าเป็นการตกแต่งใหม่ทั้งคันนะคะ เบาะ VIP 4 แถว 12 ที่นั่ง ก็จัดออปชั่นภายในให้ครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทีวีขนาด 17 นิ้ว เครื่องเล่นเป็นจอ Android 10 นิ้ว รถเป็นเกียร์ธรรมดานะคะคันนี้ แต่งให้ใหม่เลยนะคะ สวยมาก น่าใช้มาก แอร์ไมโครบัสนะคะคันนี้ นี่ค่ะ จัดสีได้ลงตัวค่ะ ทั้งสีทั้งระบบไฟนะ สวยมาก นี่ค่ะ อุปกรณ์ภายในคืออยู่ในสภาพสวยนะคะ เป็นรถรุ่นที่น่าใช้มาก เพราะว่าเขามาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล 2,500 ซีซีนะ ใครหาอยู่ก็คือตามมาดูรถได้เลยนะคะ สวยจริงๆ นี่ค่ะ ภายใน น่าใช้มาก คันนี้นะคะ บอกไว้ที่ 690,000 นะคะ ติดต่อชมรถที่หน้าร้านได้ทุกวันนะคะ เต็นท์กำนันเก่งคาร์เซ็นเตอร์อยู่ติดทางเข้าโลตัสเสนาอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ทีวีเครื่องเสียงตู้ซับมาครบหมดนะคะคันนี้ แอร์บัสหลังด้วย ชมรถที่หน้าร้านนะคะ